Popping bottles in the ice, like a blizzard. When we drink, we do it right. Getting slizzard, sipping sizzurp in
สวัสดีครับ ผมนาย SAKDA JUNKLUN ชื่อเล่นชื่ออีทครูโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยเพชรบุรีอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี ปัจจุบันกำลังสอนนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ และนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ในสาขาวิชาเคมี จบการศึกษานะครับทุนส่งเสริมการผลิตครูผู้มีความสามารถพิเศษทางด้านวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ทุนสควครุ่นที่ สิบสาม ครับ อายุตอนนี้ลองทายกันสิครับว่าอายุเท่าไหร่ เห็นหน้าแบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็อายุ ยี่สิบเก้า ปีแล้วนะครับ ความสามารถพิเศษครับ ความสามารถพิเศษจริงๆก็มีหลากหลายนะครับ แต่ที่ทำบ่อยๆ ตั้งแต่เด็กมาเลยก็คือหนึ่งเลยความสามารถพิเศษทางด้านของการเป็นพิธีกรครับ การขับเสภา การอ่านทำนองเสนาะ การร้องเพลงครับ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งความสามารถก็คือสามารถที่จะ รำนะครับหรือว่าเล่นโขนเนี่ยได้ด้วยนะครับ แต่ในครั้งนี้ครับผมก็จะมานำความสามารถในเรื่องของการร้องเพลงครับมานำเสนอให้กับทุกท่านเนี่ยได้รับชมกันครับ ส่วนนิสัยนะครับเป็นคนที่รักความสนุกสนานครับชอบพูดชอบคุยเป็นคนร่าเริงเพราะฉะนั้นอยากจะรู้ว่าผมเป็นคนชอบพูดชอบคุยร่าเริงจริงหรือเปล่านะครับ เจอกันครับในวันออดิชั่นครับ
Popping bottles in the ice, like a blizzard. When we drink, we do it right. Getting slizzard, sipping sizzurp.
หากถามว่าทำไมจึงเลือกอาชีพครูนะครับ ก็ต้องบอกว่าอาชีพครูนี่ถือว่าเป็นอาชีพที่สำคัญของชาติเลย เพราะว่า อย่างที่บอกครับว่าคุณครูเนี่ยไม่ได้สอนแค่เพียงเนื้อหาวิชาเท่านั้นนะครับ แต่อาชีพครูยังเป็นอาชีพที่สอนถึงทักษะชีวิตของนักเรียนเนี่ยให้นักเรียนสามารถก้าวเดินไปในอนาคตข้างหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะเด็กก็คือกำลังสำคัญของชาติ ดังนั้นครับถ้าครูเนี่ยสามารถถ่ายทอดเนื้อหาวิชาความรู้รวมถึงถ่ายทอดคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนได้เนี่ยนักเรียนก็จะเป็นคนดีแล้วก็เป็นกำลังสำคัญของชาติอย่างแน่นอน ผมจึงคิดว่าอาชีพครูนี่แหละครับจึงเป็นอาชีพที่ผมจะสามารถที่จะทำให้เด็กเนี่ยเกิดการพัฒนาทั้งพัฒนาในเรื่องของการเรียน พัฒนาในเรื่องของการทักษะชีวิตต่างๆ อาชีพครูจึงเป็นอาชีพที่ผมรัก แล้วก็อยากที่จะทำครับ
Popping bottles in the ice, like a blizzard. When we drink, we do it right. Getting slizzard, sipping sizzurp.
หากถามว่านักเรียนในความฝันของผมคืออะไรนะครับ นักเรียนในความฝันของผมก็คือนักเรียนที่กล้าคิด กล้าทำกล้าแสดงออกตลอดระยะเวลา สี่ ปีที่ผมเป็นครูมานะครับ ผมได้เจอนักเรียนในความฝันของผมแล้วทุกคนครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นความฝันแบบใด ความฝันลักษณะแบบไหน ทุกๆ ความฝันล้วนแล้วแต่เป็นประสบการณ์ครับ ให้ผมนำเอามาพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอน และพัฒนาทักษะชีวิตของพวกเขาทุกคนครับ
Popping bottles in the ice, like a blizzard. When we drink, we do it right. Getting slizzard, Sipping scissor.
เธอเข้ามากระชากหัวใจตั้งแต่วันแรกที่เราได้พบกัน อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้หยุดประเดี๋ยวนี้ตอนที่เราจ้องตาเป็นมันพร้อมจะส่งสัญญาว่าฉันชอบเธอ แต่แล้ว ฝันมันก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาจับมือเธอแล้วเดินจากไป ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ที่มันรักเธอก็คงเป็นไปไม่ได้ก็ใจมันคิดไปไกลยากที่จะดึงกลับแล้วจำเป็นต้องขัดใจตัวเอง หลับตาลงแล้วหันหลังกลับ บอกใจว่าไม่เป็นไร คิดว่าเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆไป บ่ได้โดนหลอกแต่ถูกนอกใจ ถึงจับบ่ได้แต่ใจมันรู้ ไปแอบมีใครเป็นกิ๊กเป็นชู้ ที่นอกประตู หัวใจหาเขา สุขซ่อนความเศร้า ข่มใจหนาวเหน็บ กลืนก้อนความเจ็บเก็บความปวดร้าว